ไม่คิดว่าจะเจอท่านผู้พิพากษาที่นี่ มายืนขอขมาคนตายเหรอครับ
แม่ฉันตายที่หน้าผานั่น ฉันจึงสาบานว่าฉันจะใช้กฎหมายปกป้องเมืองนี้
ผมก็กำลังใช้กฎหมายต่อสู้คุณอยู่นี่ไง น่าแปลกนะครับ คนที่เขาอยู่ข้างๆคุณคุณกลับสลัดเขาทิ้ง แต่ไม่เป็นไรครับ ผมจะเป็นคนพาคนพวกนั้นกลับมาจัดการคุณเอง
ฉันยังมีอำนาจมากพอที่จะทำให้พวกเธอทุกคนหายไป ตอนไหนก็ได้
ไม่ใช้กฎหมายแล้วเหรอครับ
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าพวกแกจะดื้อด้านมากขนาดไหน
จนกว่าคุณจะได้รับโทษตามกฎหมาย
และฉันก็จะชนะเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา